เลยมาเลยมาเลย มาเลยครับหนาวมากครับอยู่ข้างบนนี้ มากันสี่คัน เวฟก็มาวันนี้ นี่บรรยากาศครับวันนี้โอ้โหลมเย็นมากวันนี้ มาแล้วไม่อยากจะลงแล้ว มาเพิ่มข้างล่างแล้วอีกหนึ่งคัน นี่ครับคันนี้ เวฟก็มาเวฟ ตอนนี้ไม่ได้ครับต้องเข็นเอาอย่างเดียว ส่วนพวกเราก็ ส่วนพวกเราก็ เป็นตากล้องโอ้ลมแรงมากครับวันนี้นี่เวฟก็มานี่ อ่า อ๋อลมแรงมากโอ้ยจะไปแล้ว อืมโอ้แน่นอนมากโอ้คนนี้สุดยอดสุดยอดมากสุดยอด โอ้โหสุดยอด อ่าเวฟ อ่าเวฟไป สุดยอด อืมเวฟก็ไปครับเวฟ เวฟเข็นเอานะครับต่อไป <laughs> คันนี้ก็ไม่ต่างจากเวฟคันนี้เข็นเอาเหมือนกัน <laughs> ไป นี่